ตอนนิ้วเก้า เรียบร้อยครับเสร็จกันท้ายพอดีวันนี้ปึ๊บ ครับอันนี้ ตอนนิ้วเก่า ลูกค้ามา เสริมเต็นท์คอกใหม่ ครับ รีวิวกลางสายฝนให้เลยครับวันนี้ ฝนตก ช่วงเย็นพอดี ทีนี้จบอันนิ้วเก่าไป2ใบครับ คันนู้นใบหนึ่งนี่ใบหนึ่ง ถ่ายหัวซิงให้ดูเต็มลำ อุปกรณ์ครบชุดนี้ราคา18,000ครับ จบที่หัวซิง2ซอด เช่นเคยนะ หัวไม่บิน2ซอดพอดี18,000จะได้อุปกรณ์กั้นท้ายย้อยท้าย ครบชุดล็อกฝาท้ายอุปกรณ์ท้าย ครับ โอเค ส่งงานครับผมกลับบ้านได้ ชมหัวใกล้ๆทีครับ โอเคครับ